โห เอาแบบ ไม่กองเลย เจ็บใจมาก มันไม่รู้ว่ามันคือการรับมือหรือเปล่านะ แต่คือแบบรู้สึกแย่ แล้วก็ไม่ รู้สึก ทำไมเขาถึงรู้จักเราดีกว่าตัวเราเองวะมันมีคำนี้ขึ้นมาทำไมคนอื่นถึงแบบบอกว่าเราเป็นงี้งี้งี้เราเป็นงั้นจริงหรอก็ต้องถามตัวเองเหมือนกันนะกลับมาถามตัวเองว่าเราเป็นงั้นจริงหรือเปล่าแต่แว็บแรกมันรู้สึกแบบทำไมมึงรู้จักดีกว่าตัวกูวะจริงเหรอวะหรือกูเป็นอย่างนั้นจริงวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีนะก็ต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันแล้วก็บางอย่างก็จริงที่เรารู้สึกแบบ เพราะมันแทงใจดำเราไง อย่างสมมติว่า มึงอะทิ้งเพื่อน มันจะคิดเป็นมุมนั้นก็ได้หมายถึงวงผมมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะ มีคนนี้ออกคนนี้เสียชีวิตมีการเปลี่ยนสมาชิกอะไรเงี้ยบางคนเขาก็รักคนของเขาวันหนึ่งที่คนของเขาไม่อยู่เขาก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมพี่ปั๊บทำอย่างนี้ทำไมทิ้งเพื่อนวะไม่เฟนเลยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถึงบอกความจริงของเขา ก็คือมุมมองของเขาก็จริงแต่มุมมองของเรา ก็เป็นอีกแบบนึง เรารู้ว่าทุกอย่างมันมีเหตุและผล และการที่จะพยายามไปบอกว่า สิ่งที่เราเป็นมันคือจริงที่สุดความจริงไม่ได้มีหนึ่งเดียวไงเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันมองได้หลายมุมอะ เราก็ต้องยอมรับมุมเขา มันก็อาจจะจริงนะถ้าในมุมที่เขามองแต่เราก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรผมว่าตรงนั้นสำคัญที่สุด ถามว่าบอกกับตัวเองไงก็ ต้องยอมรับ ความรู้สึก ที่เกิดขึ้นของตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ใช่ว่ายอมรับแมสเสจ ยอมรับความจริงอะไรเงี้ยไม่เรารู้สึกอะไรโกรธเปล่าต่อต้านเปล่าพอเรารู้สึกตรงนั้นเห็นปุ๊บแล้วผมว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายออกแล้วเราก็ค่อยมาประมวลผลอีกที วันนั้นมันเป็นอย่างนั้นโดยอัตโนมัติแต่มันก็เริ่มจากแบบต้องทำยังไงให้คนยอมรับเราให้ได้ไม่จริงเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นงั้นเราคือนักดนตรีตัวจริงทำเพลงยากๆเลย จริงครับแล้วก็ทำเพลงเท่าแบบรูปธรรมนะวันที่เราเป็นวัยรุ่นตอนต้นอะไรเงี้ยทำเพลงยากๆเลยซับซ้อนเมโลดี้ป๊อปมากใช่ไหมได้เดี๋ยวจะใส่สัดส่วนดนตรีลงไปเยอะๆพับๆๆๆๆแล้วก็เมโลดี้หวานๆซึ่งมันเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำปั้นทุบดินในแบบวันนั้นน่ะ กูเป็นวงดนตรีนะเว้ยทำไมไปเล่นรายการนี้ทำไมไม่ให้ร้องสดวะว่าอย่าเลยเดี๋ยวทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมารอเราไปเล่นงานประกวดดนตรีระดับประเทศอันนึงแล้วเขาให้เราไปวันนั้นเราไม่ได้ประกวดแต่ว่าเราไปในฐานะที่เป็นเหมือนเป็นศิลปินนักดนตรีที่ต้องไปโชว์ในวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ให้เล่นสดแต่เป็นงานประกวดวงดนตรีแต่ไม่ให้เล่นสด ไม่รู้วันนี้ผมถามนะผมไม่รู้เหมือนกันเผื่อใครฟังอะไรเงี้ยต้องรู้สึกยังไงอะได้เลยโอเคเงี้ยจริงเหรอไม่รู้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้บางคนอาจจะรู้สึกก็ได้นะก็ได้แต่สำหรับพวกผมอะคือแบบเฮ้ย อัตรามันพุ่งเลยฟุ๊บ ใช่ไหมศักดิ์ศรีของเราเงี้ยเฮ้ยเล่นได้ร้องได้นะเว้ยเชื่อป่ะมีอยู่งานหนึ่งอ่ะเราก็ไปเล่นดนตรีสดร้องเพลงด้วยมีคนบอกโหยนี่แม่งซิงเหมือนว่ะ ในมุมนึง ถ้ามองโลกในแง่ดี ก็ เราคงเล่นดีมากเลยเนาะแต่มองโลกอีกแบบนึงคือไม่ฉันถูกตัดสินไปแล้วว่าจริงๆแล้วฉันไม่ใช่วงที่เล่นดนตรีดีเลยไม่ใช่วงที่เล่นดนตรีได้และไม่ใช่วงที่ร้องได้ด้วย อันนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องกลับมานั่งทบทวนกันว่า งั้นเพราะอะไรที่วงอ่ะประชุมเรื่องนี้กันมากเลยครับ ทั้งที่มีเพลงดังมากเลยเพลงแบบขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งช่วงนึงแต่ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตทำไมไม่มีใครมาดูอ่ะไม่อยู่ในกระแสเหรอมันก็ไม่นะวันนั้นมันก็ทุกคนก็รู้จักแต่ผมว่าโชว์เราไม่สนุกด้วย คือมันไม่ใช่ว่าเราจะไปโทษว่าคนอื่นว่าเราอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องกลับมาดูเราทำได้ดีหรือยังอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาพัฒนาตรงนั้นต่อไป มีวิธีจัดการไอ้ความรู้สึกนี้ยังไง ลำพังเราคนเดียวอาจจะไม่พอ มีเรื่องเพื่อนด้วย มีเรื่องทีมด้วย เรามีทีมงานผมมีทีมงานมีวงดนตรีเพราะฉะนั้น เวลาที่เราอ่อนแอ ก็มีคนอื่นที่ เขาพร้อมที่จะแบบเหมือน support เรา ให้กำลังใจเรา ปลอบใจเราคือผมโชคดีที่วงไม่ได้เหยียบย่ำซ้ำเติมกัน คือเราคนเดียวอ่ะเดี๋ยวมันจะดูแบบโหโคตร warrior นักรบไม่เรามีทีมครับ ทีมเรามีคนข้างหลังที่หลายคนอาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยทีมแสงทีมเสียงอะไรเงี้ยเราต้องหมั่นไปเช็ค พี่เราทำได้ดีหรือยัง ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เลยวันนี้ผมร้องโอเคไหมพี่วันนี้แสงเป็นยังไง วันนี้พี่เล่นกันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยจะมีเช็คกันไปเรื่อยๆไม่หลอกกันนะวันนี้ร้องเพี้ยนๆนะวันนี้เล่นไม่ค่อยดีความรู้สึกไม่ค่อยดีหรือเปล่า พี่อย่าหันหน้ามาหาผมบ่อยได้ไหมแบบผมเครียดอะไรเงี้ยบางครั้งหน้ายักษ์หันหน้าไปทางนู้นน่ะเหมือนเวลาคนดูอ่ะ ก็ไม่ได้บางทีหันหลังมาก็ต้องแบบสบถคำหยาบ แบบเวลาอะไรที่มันแบบ ไม่ได้ ก็ยังเป็นนะมันมี moment แบบนั้นแต่คือออกปุ๊บคือออกไม่ใช่ว่าออกราคาอยู่อย่างนั้นนะคือเราจงใจว่าเราต้องออกฝึกทำกันก็ได้นะ หมอนปิดหน้าตะโกน ชีวิตมันใช่ไหม คือแบบต้องมีลองดิ ผมเชื่อว่าดีทุกคน ลองทำดูง่ายๆกับตัวเองอะไรเงี้ยคือแต่ผมอาจจะโชคดีพออยู่บนเวทีอะ เวลามันหันมา แม่งเอ้ยแล้วบางทีหันไปสบตามือกลองเนี่ย พี่ด่าผมเหรอไม่ขอโทษ อะไรเงี้ยก็ผมว่าเราช่วยกันนะครับกลับมาคำตอบเดิมก็มีคนช่วย สมมติ มีคำอันนี้ก็ยังเหมือนที่เคยยกตัวอย่างไปแล้วเหมือนมีคนว่าเราสักสิ่งหนึ่งแล้วกัน นักร้องทิ้งเพื่อนอย่างเงี้ยสมมติอันนี้เรียกคำด่าหรือคำวิจารณ์คำด่ามากกว่าเนอะคือมันต้องแยกก่อนว่าอันไหนเป็นคำด่าคำที่เป็นคำสบถหรือคำที่เขาต้องการจะทำให้เราเจ็บปวดกับคำวิจารณ์ที่แบบผมว่าเสียงตรงนี้มันดังเกินไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าท่วงทำนองตรงนี้มันอาจจะทำให้คนแบบรู้สึกรำคาญนี้อาจจะเป็นคำวิจารณ์ก็ได้นะมันแบบรู้สึกว่าวันนี้ทำไมดูมีความเครียดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยกับไอ้นั่นไอ้นี่อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันอะ คำวิจารณ์กับคำด่าไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเรามองแล้วเราพิจารณาแล้วนี่คือคำด่านี่ก็มันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งด่าทำไมถึงด่าเราวะมีอะไรกลับมาดูดิก็ต้องกลับมาดูตัวเองอยู่ดีว่าเขาด่าเราเพราะอะไรจริงงั้นไหมรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าก็กลับมาเรื่องเดิมมันก็อาจจะจริงในมุมเขาอะก็ถ้ามันเป็นความจริงของเขา เราจะไปเจ็บปวดกับความจริงของเขาทำไม แล้วความจริงของเราคืออะไรมันเป็นงั้นหรือเปล่าถ้ามันไม่ได้เป็นน่ะสมมติไม่ได้เป็น แล้วทำไมเราต้องเจ็บปวดที่เวลาเขาพูดอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันต้องทวนตัวเองเยอะหรือจริงๆแล้วเรายังไงบางครั้งอ่ะผมก็ถึงขนาดเวลามีคนอื่นบอกว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราเชื่อว่าเราเป็นก็มีนะ มันกลายไปเป็นอย่างนั้นเองอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็กลับมาเรื่องเดิม <laughs> ก็ต้องพิจารณาดีๆพิจารณาจริงๆนะไม่ใช่พิจารณาด้วยความรู้สึกต่อต้านเพราะถ้าต่อต้านเมื่อไหร่ เราจะไม่เห็นตัวเอง รับก่อน โดนด่าเจ็บปวดใช่ไหมรับโดนด่ารู้สึกเจ็บปวดเจ็บใจทำไมต้องด่ากูเรารับได้หรือเปล่าว่าเราเจ็บปวดอยู่เจ็บปวดปุ๊บมันเริ่มมีการต่อต้านเราทันไหมว่ามันกำลังต่อต้านอ่ะงั้นอย่าเพิ่งต่อต้านเจ็บปวดแล้วก็ธรรมชาติของมนุษย์อะเวลาเราเจ็บปวดอะหรือเรากำลังจะแย่มันจะมีโหมด ขึ้นมา งั้นเราฮีลตัวเองยังไงผมว่าตรงนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะทบทวนว่าแล้วเราจะหาคำตอบยังไงแต่ละคนคงมีวิธีการไม่เหมือนกัน อย่างของผมก็คือลุย และยอมรับลุยและยอมรับ อย่างเดียว อะไรเงี้ยร้องไห้ก็ร้องไห้รู้สึกอิจฉาก็อิจฉารู้สึกอยากได้อย่างเขาก็รู้สึกจริงๆยอมรับให้ได้ว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นยอมรับข้อเสียตัวเองให้ได้ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองให้ได้จริงๆไม่ใช่ในเชิงพฤติกรรมนะในเชิงความรู้สึกด้วย บางคนแบบไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองแบบกำลังเกลียดคนนี้อยู่ไม่ชอบคนนี้อยู่ ผมว่าตั้งแต่ผมยอมรับความรู้สึกนี้ได้อะผมกลับหายเร็ว หายเกลียดเขาเร็วหายไม่ชอบเขาเร็วซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกสำคัญคือทุกคนต้องลงมือปฏิบัติครับต่อให้ผมเล่าหรือมีคู่มือหรือบอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีทางที่จะแบบเข้าใจจริงๆหรอกต้องทำเองอะถึงจะรู้ว่าแบบอ๋อมันประมาณนี้ว่ะอะไรเงี้ย